รอดคิดถึงพี่ฟ้าไหมลูก
อุ๊ย
อุ้ย
นางงามหรือนัก
ไม่ตอบเลยไงวันนี้ เธอแบบ เธออยู่คนเดียวอ่ะ ไม่เหงาหรอ
ไม่เหงา
ทำไมอ่ะ
สนุกได้เต็มที่ไง
ทำไมไม่เหงา อ๋อเหรอ ปกติต้องอยู่ในสายตาพี่อิงฟ้านะ
ต่อให้ไม่ได้อยู่ใกล้พี่อิงฟ้าก็นี่เป็นตัวแทนเห็นไหมใส่ชุดสีฟ้ามา
เออใส่สีฟ้ามา
ชอบสีฟ้ากับสีชมพู
ไล่หาเขาหรือยังอะวันนี้
เดี๋ยวก็ได้เจอกันที่โรงแรมนอนด้วยกันนี่
อุ้ย roommate
อยากหยิกอ่ะพี่
roommate รูมใจ
ว่าตอนเนี้ยในด้อมคือว่าไลน์แบบไม่พักเลยนะ ที่ว่าไปสัมภาษณ์คู่จิ้นอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อ กระแสเป็นไงบ้างคะ กระแสจากสัมภาษณ์คู่ครั้งแรก
โห คนติดตามเพิ่มขึ้นมาวันนี้สองหมื่น
เมื่อคืนคนแชร์คลิปมากเลยนะ
อืม
เยอะมากเห็นปะ
ใช่เยอะมาก
อะฮะ ๆ
เห็นปะ
เราได้เข้าไปอ่านคอมเมนต์ไหมว่า เขาคอมเมนต์ไปยังไงอะไรยังไง?
ก็บอกเออน่ารักดีอะดูธรรมชาติดีอะไรอย่างเงี้ย
อืม
อะฮะ
ค่ะแล้วก็มันก็จะมีบางคนแบบจิ้นแบบเออเขาเรียกว่าอะไรนะ รู้จักรู้ขอบเขตในการในการจิ้นกันอะไรก็จะคอยเตือนเตือนกันเอง
อาอะฮะอา
อืม
ด้วยในกลุ่มอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็
อืม
ก็ happy ดีที่เขาเข้าใจสถานะตอนนี้
อืม คนคนเขินมากจังหวะที่พี่ฟ้าร้องเพลงให้เธอ
ไม่ต้องคนเขินนะหนูก็เขินหนูก็เขินหนูยืนตรงนั้นหนูน่าจะเขินกว่าอีก
กลับไปห้องเขาร้องให้จบไหม
ไม่ห้องก็ต่างคนต่างนอนค่ะก็ก็เหนื่อยทั้งคู่ก็นอน
อืม
อา
อืม โอเค เดี๋ยวพรุ่งนี้ทำบุญตักบาตรตอนเช้าเจอกันอย่าหยิกฉันละ
ไม่เกี่ยวเลยนะ